อันนี้เนี่ยน่ารักของจริงเลยนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดอันดับ
ครับ
10 นักฟุตบอลหญิง
ครับ
ที่ถือว่าเป็นสาวสวยระดับโลกนะฮะค
อืมื
อเอาจริงๆก็คือว่าทำให้ชายหนุ่มเนี่ยหัวใจเต้นแรง
ครับ
นะครับในสนามเนี่ยบางคนอาจจะมองแล้วอาจจะออร่าไม่จับเท่าไหร่
ใช่
แต่พอมาใส่ชุดเซ็กซี่หรือว่าใส่ชุดที่ไม่ใช่ชุดฟุตบอลเนี่ยนะครับ
อืม
มันต้องบอกว่าโอ้โหเขย่าหัวใจชายหนุ่มอย่างรุนแรง
อันนี้ อันนี้จัดมาให้ดูแบบเวอร์ชันนักฟุตบอลเวอร์ชันชุดธรรมดาชุดลำลองแล้วก็เวอร์ชันชุดเซ็กซี่
ครับอ่ะคุณแดนว่าไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนแรกสาวสวยคนแรกแล้วมาลองดูกันนะครับว่าที่เขาจัดมาเนี่ยนะครับตรงใจคุณหรือเปล่า
อืม อ่ะ ครับ อืม
คนแรกนี่ก็เป็นนักเตะแคนาดา
แคนาดาอืม
นะนักฟุตบอลหญิงแคนาดาชื่อโจเนลี่ฟิลิกโนนะครับเธออายุ 29 ปี
สวยนะ
นะฮะก็ต้องบอกว่าเล่นมาตั้งแต่เยาวชน
อืม
20 ปีไล่มาเรื่อยๆนะครับ
เหมือนจะมีเชื้อของอิตาเลียนอยู่ด้วยหรือเปล่าคือดูคมเข้มเหมือน
ครับ
นะครับ
เธอยังเคยเป็นนักบาสเกตบอลนักวอลเลย์บอลนักกรีฑาเพราะฉะนั้นเรื่องของหุ่นของเธอนี้ต้องบอกว่าเป็นหุ่นนักกีฬาแบบแท้ๆเลยนะครับเคยพาทีมแคนาดาคว้าแชมป์ฟุตบอลหญิง
อืม ครับ ครับ อืม
คอนคาเคฟโกลคัพในปี 2010 ด้วยนะฮะก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะแตะ
ครับ
30 แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วนี่ก็ต้องบอกว่า ผ่าน
ผ่านนะ
<laughs> แล้วบอกผ่านครับ
<laughs>
นะฮะคนต่อไปนะครับก็เป็นผู้เล่นในแนวรับของฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์
อืม ครับ ใช่
อายุ 35 ปีแล้วอ่ะ
ก็ยังสวยอ่ะเออก็ยังสวยอืมอืม
แม่แต่ดูหน้าสิ 35 ปีนะครับเธอชื่ออานุไฮเคนไดค์นะครับเล่นมาเกิน100 นัดแล้วนะครับให้กับทีมชาติถือว่าสวยมากนะครับเธอเป็นสาวสวยเซ็กซี่ของวงการฟุตบอลหญิงโลกมายาวนานต่อเนื่องนะฮะ
ครับ อืมอืม ครับ
ก็พูดง่ายๆว่าครอบครัวของเธอก็เป็นครูพละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็เนี่ยแหละครับรูปร่าง
ใช่
หุ่นเหินหน้าตา ผมนะครับให้3ผ่านเลย
คืออย่างบ้านเราอ่ะเวลาจะเลือกเล่นฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลหญิงอ่ะโอ้โหต้องผ่านครอบครัวเซ็นเซอร์พอสมควรนะ
ครับ นะฮะ
เมื่อก่อนนะ
ครับ
แต่ต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นเหมือนว่าอ้าวคุณไปออกกำลังกายคุณไปเถอะไปทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวนี้นี่ค่านิยมของพ่อแม่ผู้ปกครองของคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยากจะให้ลูกเล่นกีฬาหรืออยากจะทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองรักเพราะดูแล้วถ้าไปให้สุดทางเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำรายได้มหาศาลเหมือนกัน
ใช่ ครับ ใช่ ครับ อืม ใช่นะครับอ่ะไปดูคนต่อไปนะครับ เป็นแคนาดาเหมือนกันแคนาดาสาวสวยเยอะนะคนนี้
ตานี่สีฟ้าเลยนะแบบสี
นี่ ใช่ใช่ อืม
ฟ้าน้ำทะเลมรกตเลยอะนะครับ
ครับ 36 ปีนะครับลอเรนเจสเซลแมนนะครับ
ครับ
อืมเกิดในอเมริกา
ก็ทีมชาติแคนาดาเหมือนกันนะ
ครับ
นะครับเกิดในสหรัฐอเมริกาก็เล่นได้ทั้งกองหน้าและกองหลังด้วยนะครับ
อืม
ก็ถ้าดูจริงๆเนี่ย ตอนเป็นนักฟุตบอลนี่ดูแล้วก็ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรนะ
ใช่ธรรมดาดูพื้นมาก
แบบไม่จับตาไม่อะไรแต่พอมาใส่ชุดแบบออกกำลังกายหรือที่ไม่ใช่ชุดนักฟุตบอลแล้วแต่งหน้าหน่อยนะ
อืม เก๋เลยอ่ะ อืมเก๋เลยอ่ะนะ
โอ้โหนี่เป็นนางแบบได้สบายเลยนะฮะ
อืมอืม
นี่เขาบอกเป็นเซ็กซี่ระดับตัวแม่เหมือนกันนะครับของวงการฟุตบอลหญิงโลกนะฮะ
ครับ อืม
อ่ะก็ผ่านไปนะครับมาอีกหนึ่งคนครับโตโซวาเล่อัสซานีนะครับอัสลานีคนนี้นี่เป็นสาวสวยชาวสวีเดน
ครับ อืม ครับ
อายุก็30 ปีเหมือนกัน
อืม
แต่ตอนเป็นนักฟุตบอลดูสวยกว่านะคนนี้
ใช่มันเขาดูมาดมั่นดีแล้วก็ดูเหมือนขรึมๆนิ่งๆนะไม่ได้แบบว่าออกเปรี้ยวซะเลยทีเดียวนะ
นะ เล่นมาตั้งแต่ปี 2008 นะครับแล้วก็เคยพาทีมชาติสวีเดนคว้ารองแชมป์โอลิมปิกเกมด้วยในปี
ครับ อืม
2016 ที่บราซิลนะฮะก็
เห็นเขาสักสัญลักษณ์เกี่ยวกับอัลเบเนียด้วยนะ
ครับ
นักเตะรายนี้
ดูเท่นะคือดูเท่อาจจะไม่ได้สวยเก๋ขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าเท่ดีนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
คนต่อมาเป็นชาวเยอรมันครับเป็นสาวเยอรมันนะฮะคนนี้
น่าเชื่อไหมว่าเป็นเยอรมัน
จูเลียซิมิชนะฮะ
หน้าตาแบบนี้เหมือนเยอรมันไหม
ใช่ก็เยอรมันแหละ
ใช่เหรอ
จะให้เป็นอะไรอะจะเหมือน
จมูก ก็จะแบบจะคมๆหน่อยว่าถ้าเยอรมัน
จะไม่เหมือนคนไทยคืออย่างนี้แหละ
อืมอืม
เนี่ยแหละ หน้าแบบนี้หน้ายุโรปนะฮะ
คุณอย่าไปบังตรงนั้นนี่ขยับหน่อย <laughs>
จูเลียชมิชนะครับนี่ก็เป็นกองกลางตัวเก่งไปเล่นในลีกของอังกฤษด้วยนะครับให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ
อืม ครับ ใช่ อืม
ก็ถือว่าเธอเองเนี่ยนะครับนอกจากเป็นดาวเด่นในวงการฟุตบอลหญิงเธอก็ขึ้นปกนิตยสารบ่อยแล้วก็ถูกเชิญไปในหลายๆรายการนะครับเป็นสาวเซ็กซี่คนหนึ่งของวงการแฟชั่น
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ไปหาดูนะครับคนเนี้ยเด็ดมากๆนะครับถ่ายแฟชั่นแบบว่าไม่มีเสื้อผ้าเยอะมากเลย
เอาจริงเหรอ
อืม
คือแต่ก็ได้นะหน้าตาคือโอเคอะนะครับเป็นสาวผมบลอนด์
คือ แต่เขาถ่ายเพื่อการกุศลอะไรสักอย่างนะถ้าจำไม่ผิดนะ
ก็คือไม่ได้ทำมาหากินเป็นอาชีพเพราะอาชีพของเธอนี่ก็คือนักฟุตบอลนะครับแต่ก็ถือว่าเธอมีรูปร่างที่ดีนะครับแล้วก็หน้าตาที่สะสวย
ใช่ใช่ก็ฟุตบอลเป็นหลักแหละ ครับ ใช่ ครับ
ก็ใช้ไปทำเขาเรียกว่าทำการกุศลแล้วกัน
อืม30 ปีแล้วนะครับคนนี้นะฮะ
นะครับ อีกคนนึงเนี่ยผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนฟุตบอลหญิงก็น่าจะพอรู้จักเธออเล็กซ์มอร์แกนนะฮะนี่อายุ 30 ปีนะครับก็เคยพาทีมสหรัฐอเมริกาคว้าแชมป์ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกมา
ครับ
2 สมัย
นี่ไง นี่ไงคุณเชยยังไม่ตายบอกพี่โยลุกออกไปหน่อยครับบัง <laughs> เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ เออ
อย่าแสดงความ <laughs> อย่าแสดงอาการอะไรออกมาออกนอกหน้ามากนะคุณเช
เยอะไปเยอะไปเออ
นะ2 สมัยครับ 2016 กับ
ครับ
2019 นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเธอเป็นสาวสวยน่ารักคนหนึ่งแล้วกันของวงการโดยเฉพาะภาพขวามือนะ
อืม ครับ
ให้ดูเฉพาะหน้าตานะหมายถึงว่าดูหน้าตาคือดูคมเข้มมากนะครับคือถ้าดูหน้าตรงเนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ค่อยสวยแต่ถ้าดูทางด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่าน่ารักเลยสวยเซ็กซี่
อืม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 หุ่นดีมากหุ่นดีอืมหุ่นดีมาก อืม นี่คุณนัมเบอร์วันบอกว่าพี่โยแกเป็นพุทธไม่ใช่บัง
ครับ
อืมขอบคุณนะฮะ
โอเคขอบคุณนะฮะ มาต่อกันนะครับอีกหนึ่งสาวนะครับก็คืออเล็กเซียปูเตลัสนะครับนี่อายุ
<laughs> ครับ
26 ปีนะครับเป็นชาว Spanish สาว Spanish นะครับสเปน
อืมอืม
นะครับก็เคย เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของแคว้นคาตาลันนะครับในปี 2015 ด้วยนะครับเธอเล่นให้กับทีมชาติสเปนตั้งแต่เยาวชน
ใช่ ครับ
19 ปีมาจนถึงชุดใหญ่นะครับ
แล้วก็ไปเล่นทีมชาติคาตาโลเนียด้วยนะก็คือในทีมในแคว้นบาร์เซโลนาก็คือทีมชาตินั่นแหละนะครับ
ก็น่ารักดีนะฮะดูแล้วก็น่ารักดี
อืม ใช่ อันนี้จะออกแนวคมๆหน่อย
แต่ถ้าดู ภาพที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ย
ดุไหมดุไหม
ดูเอาจริงๆนะ
ดุไหม
ขอโทษเลยนะ
อืม
ดูป้า
อืม <laughs> ก็ไม่มีภาพ
เอาจริงๆแต่พอมาเป็นภาพนี้สวยเลย
ที่ผมส่งให้คุณอ่ะที่ใส่เสื้อสีชมพูกับถ้วยอ่ะภาพนั้นน่ารักเลยนะอืม
ครับ ภาพนี้นี่ก็คืออาจจะดูแบบป้าๆดูธรรมดาไปหน่อยนะฮะโอเคอีกหนึ่งคนนะครับเอลิเซ่เพอร์รี่นะครับนี่ก็เป็นกองหลังของทีมชาติออสเตรเลียคนนี้ก็ถือว่าน่ารัก
อืม ครับ โอ้โห คนนี้ สุดมากนะ 26 ปีเองนะครับคนนี้ฮะ
29ไม่ใช่เหรอ
ยี่อ่ะยี่อ่ะ29 29ขอไป
29นะครับ
อืม
ก็เล่นมาแล้วนะครับในเอเชียนคัพโอลิมปิกเกมฟุตบอลโลกนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะเป็นนักคริกเก็ตทีมชาติออสเตรเลียด้วยนะครับนี่คือ Sport Girl ภาพลักษณ์ที่
ครับ
ผมเชื่อว่าคนนี้น่าจะอยู่ในใจของเนี่ยแฟนรายการของเราแฟนรายการของเราหลายๆคนเนี่ยพอดูภาพเธอแล้วเนี่ย
หลายๆคน หลายๆคน อืม
โอเค
มันเหมือนมีความหวานมีความเซ็กซี่ในตัวครบทั้งหมด
ถ้าเกิดมีปุ่มทองแบบรายการพวกก็ทาเลนต์อะไรนี้อาจจะกดปึ้งคนนี้ก็ได้
กดเลย <laughs> ผ่าน
นะผ่าน
อืม
รอบแรกไปเลยผ่านรอบไปนี้ไปเลยไปเข้ารอบรองรอบตัดเชือกเลยนะครับ
ใช่ อืม ครับ
อีกหนึ่งคนครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับทีมชาติสหรัฐอเมริกาโฮปโซโลนี่
อันนี้ตัวแม่เลยนะ
คนนี้นี่ดูแบบ
อืม
แข็งแกร่งนะฮะแฝงไว้ด้วยความเซ็กซี่เล็กๆ
คือมันจะมีภาพที่ลงเฝ้าเสาประตูให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาแล้วก็กล้องมันจะซูมไปแคบๆที่ชุดที่เธอใส่อะก็จะมีภาพพวกนี้หลุดออกมาเยอะเลย
ครับ ลงเล่นให้สหรัฐอเมริกามา202เกมเลย
ครับ
นะครับก็นี่ครับก็ถือว่า มีความเซ็กซี่ผสมความดูแข็งแกร่งดุดันดูจากหน้าตาเธอแต่ละรูปนะ
อืมอืมอืม ครับ
ไม่ยิ้มเลยเห็นไหม
อืม
ดูดิ
อืม
นะฮะไม่ยิ้มเลยนะฮะเพราะเธอเป็นผู้รักษาประตูแน่นอนครับเธอต้องทำหน้าถมึงทึงหน่อยเพื่อไม่ให้กองหน้าเนี่ยนะครับเกิดความย่ามใจ
ครับ ดูกองหน้า ครับ
นะครับโอเคอีกหนึ่งคนนะครับอ่ะมาคนสุดท้ายแล้วกัน โลเล่บูโรนะครับนี่ก็เป็นสาวฝรั่งเศสนะครับวัย33ปีทำไมที่คุณเอามานี่20ปลายๆไปถึง30กว่าหมดเลยนะสาวๆวัย
ครับ
teenage นี่คือ
อย่าง
ไม่น่ารักเหรอ
ก็น่ารักแหละแต่ว่า
หรืออยู่อีกเวอร์ชันหนึ่ง
มันโอ้เดี๋ยวเอามาถี่เกินเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะอืม
อ๋อโอเค คนนี้นี่เล่นให้กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง
ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกนักฟุตบอลหญิงหนึ่งที่มีความสวยน่ารักแล้วก็โดดเด่นทั้งเรื่องฝีเท้าและหน้าตา
นี่ คุณพลดอน สุวรรณพงศ์บอกว่าขอเอเชียบ้างครับ คุณฟูคนนักสู้บอกมีวาร์ปไหมครับฮ่าฮ่าฮ่า
วาร์ปนี่ไปหาเอาสิครับ ไปลองสะกดดูนะฮะคือส่วนใหญ่นี่มันจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ
เอาให้ดูนะครับคือ การเป็น sportman sport girl เนี่ย มันดีในเรื่องของการดูแลสภาพร่างกาย
ใช่
แล้วก็มันเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายคนที่แบบกินจนเพลินอ่ะ นักกีฬาหลายๆคนก็ไม่ใช่แบบเลิกเล่นแล้วบางทีก็โอ้โหไปไกลเหมือนกันนะ
อืม ครับ
อืม
นะครับก็เราก็เอามาให้ชมกันเป็นสีสันแล้วกันนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรยุคนี้เนี่ยมันยุคโควิดบางทีเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้เราก็จะเริ่มคลายล็อกกันแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าบางคนเองเนี่ยก็อาจจะต้องทำงานอยู่ที่บ้านอยู่
ใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอเคถือว่าเป็นสีสันแล้วกันนะฮะ
ครับ